ล่าสุดนี้มีเรื่องให้ชาวเน็ตไทยต้องทำงานหนักกันอีกแล้ว เมื่อมีชาวเน็ตกัมพูชาท่านหนึ่งลงภาพบรรยากาศเก่าๆแล้วบอกว่าเป็นกัมพูชาในสมัยก่อนใน Facebook Group We Love ASEAN ชาวเวียดนามสิงคโปร์ แต่รูปที่ทำให้ต้องเข้าไปคอมเมนต์กันรัวๆก็คือภาพแรกที่ลงนั้น เป็นภาพวัดที่มียักษ์ใหญ่สองตนยืนอยู่หน้าประตูภาพคุ้นๆแบบนี้ต้องบอกเลยว่าใครๆก็ต้องรู้จัก ยักษ์ใหญ่วัดแจ้ง แห่งวัดอรุณราชวรามณกรุงเทพมหานครประเทศไทย งานนี้จะเคลมที่ไหนไม่เคลมมาเลือกรูปจากวัดดังของไทย ที่คนทั่วโลกก็รู้จักกันดีชาวเน็ตไทย จึงต้องทำหน้าที่อย่างแข็งขัน เข้าไปคอมเมนต์กันรัวๆว่านี่คือวัดอรุณราชวรามแห่งไทยแลนด์ต่างหากลองดูภาพเปรียบเทียบกันก็ได้ นอกจากนี้ภาพอื่นๆ ที่ลงในโพสต์เดียวกันอย่างภาพคณะรำด้านหน้านครวัด ก็มีผู้หาข้อมูลมาคอมเมนต์ไว้ว่านี่คือคณะละครรำของไทย ที่ทางกัมพูชาเชิญครูไทย ห้าร้อย คนไปสอนรำละครให้ชาวเขมร โดยมีบันทึกไว้จากชาวฝรั่งเศส ตามไปดูคอมเมนต์ของชาวเน็ตกันต่อ คนประเทศนี้มีแต่หัวส่วนสมองมีแต่ขยะถ้าแยกแยะอะไรไม่ได้ควรอยู่เฉยๆนะครับ อย่าให้เขาด่าว่า ถ้าโง่ก็แค่เงียบ สมฉายาเคลมโบเดียจริงๆควายเอ้ย ทำไมคนกัมพูชาชอบประจานตัวเองในความมโนหน้าด้านไร้ยางอายของตัวเอง อะไรนะ เขมรโบราณหรอ เคยเห็นของจริงยังมาแอบอ้างนี่อีป้า เพ้อเจอไปวันๆชอบทำให้ประเทศตัวเองดูเป็นคนโง่จังประเทศนี้ กระหังไงจากใครเหล่าไว้ยยตายแล้วแล้ว เพิ่งเปิด Google เจอเมื่อวานบอกเขมรโบราณไว้ก่อนว่านะก่อนจะเคลมมั่วตัวมึงรู้เปล่าว่ามันอยู่ตรงไหนในประเทศกู ผมว่าพวกมันโพสต์ยั่วเรานะครับ พวกนี้ทำเป็นขบวนการโพสต์เพื่อยั่วโมโหให้คนไทยดิ้นออกมาด่าว่า มันให้คนไทยซ่อส่งภาพลักษณ์ที่ไม่ดีเหยียดชาติ คนเขมรทำให้ชาติอื่นสงสารพวกมันน่าจะรู้ครับว่าเรื่องไม่จริงแต่ทำเป็นขบวนการตอนนี้ออกมายอมรับแล้วว่ายอมทะเลาะกับคนไทยสี่มอ แล้วเพื่อนๆคิดว่าไงแสดงความคิดเห็นได้